เดี๋ยวเรามาดูกันนะในรุ่นนี้นะ3 ขวบหญิงครับ วิ่งให้ผู้ใหญ่เขาดูกันว่าหนูเก่งขนาดไหน ในรอบนี้ครับน้องเกสซีลีนตะและตะแต่และน้องเอลินนะฮะ ยืนหยัดอันดับที่ 1 ให้ได้ และเดี๋ยวมาดูกัน 4 คน 4 ท่านนี้ ใครจะมาสร้างตำนานแชมป์กันที่ Samutprakan Runbike ประจำปี 2025 เตรียมความพร้อม คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready
เดี๋ยว 11 โมงครึ่ง ข้าวเที่ยง เอายังไงดี
ไปครับเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไปเลยขึ้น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 ไปเลยไปเลยขึ้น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 ไปน้องเกดครับแม่เริ่มชิงโค้งครับ อยู่วงนอกและเข้าในซีลินหาช่องทาง เข้าแซงให้ได้ครับ เอลินก็ปาดมาครับยังเป็นน้องเกดนะตามมาต่อด้วยซีลีนครับอันดับที่ 3 เป็นน้องอลินนะอันดับที่4ตะและแต่ เอาหน่อยไหมซีลิน เข้าโค้งในได้ไหมแล้วแซงได้ไหมเกตบังลาย เกตบังลายแล้วซีลีนครับขึ้นมาได้ครับ แล้วดูครับรอบนี้ฮะวิชานี้ครับน้องเกดครับจะเป็นตำนาน และซีลีนจะเป็นตำนานจดจำตลอดไป ซีลีนครับแม่ไปโดนแซงปาดมาได้ขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับสุดยอด น้องเลยไม่ เป็นอันดับ